สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเก๋จะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมศิลปะอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเก๋จะชวนเด็กๆ ไปปั้นดินน้ำมันค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ ไปหยิบดินน้ำมันมาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปปั้นพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาปั้นตัวหนอนกันนะคะ เด็กๆอ่าใช้การขยำดินน้ำมันให้นิ่มก่อนนะคะ แล้วก็หยิบออกมาแบบนี้ค่ะ แบ่งออกมานะคะให้ได้แบบนี้เลย มีกี่ก้อนนะ นับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หกก้อน พอเราแบ่งดินน้ำมันมาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาคลึงดินน้ำมันให้เป็นกลมๆนะคะ รูปทรงวงกลมนะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ คลึงไปทุกก้อนเลย นี่วางต่อกันไปแบบนี้ค่ะ ดูซิหนอนของเราจะหน้าตาเป็นยังไง นี่ โอเคได้แล้วนะคะ เด็กๆขยำให้ดินน้ำมันนิ่มก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาคลึงให้เป็นวงกลมนะคะ นี่คลึงไปแบบนี้ นี่ นี่ค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราได้หัวแล้ว นี่หัวนะคะ อ่า ต่อไปเอาลูกที่สองมาบีบนิดนึง แล้วก็เอามาต่อลงไปค่ะ นี่ นะคะ กดลงไปนิดนึง แล้วก็เอามาต่อกัน ลูกที่สาม ลูกที่ สี่โอ้จะเป็นหนอนจีเดโจไตจีเมโจไตแล้วนะคะ เด็กๆ อ่า นี่ ลูกที่ห้านะคะ เราได้หนอนมาแล้ว นี่ เคยเห็นหนอนไหมเฮ้ยน่ากลัวนะคะ อ่า ต่อไปหนอนต้องมีตาด้วยนะคะ เวลาเคลื่อนที่จะได้มองเห็นนะคะ เอาตาสีม่วงละกัน คุณครูเอามาทำครึ่งๆแบบนี้ อ่า แล้วก็กดลงไปค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งดวง อ่า เอามาอีก นี่ เด็กๆเห็นหรือเปล่า นี่นะคะ ได้ตาแบบนี้แล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปใส่ตาดำให้หน่อยนึง กลมๆอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปตรงลูกตา นี่ นี่ค่ะ เออ มีตาแล้วมีปากหน่อย เอาไว้กินใบไม้ใบหญ้า นี่ทำกลมๆแล้วก็ยาวๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ปากไปนะคะ แบบนี้ ปึ๊บ นี่ไงเจ้าหนอนน้อย เจ้าหนอนน้อย เจ้าหนอนน้อยของครูเก๋ อ่ะเดี๋ยวตกแต่งหนอนน้อยหน่อยนะคะ นี่แล้วก็กลมๆแล้วก็มาแปะที่หลังเขาให้เขามีลวดลายนิดนึง นี่ ใช้ดินน้ำมันสีอะไรก็ได้นะคะที่เรามีอยู่ที่บ้านนั่นแหละเด็กๆนี่เสร็จแล้ว ชึบ เสร็จแล้วค่ะ หนอนน้อยของครูเก๋ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ ค่ะหนอนของครูเก๋เสร็จแล้วนะคะนี่เป็นไงน่ารักไหมคะอ่าเป็นการปั้นง่ายๆนะคะปั้นจากรูปทรงกลมนั่นเองนะคะเด็กๆลองไปฝึกปั้นดูนะคะลองใช้จินตนาการดูว่าอยากได้ตัวอะไรหรือว่าอยากปั้นรูปอะไรเด็กๆก็ลองปั้นดูนะคะปั้นดินน้ำมันเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปค่ะวันนี้ครูเก๋กับหนอนน้อยไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้า